วันนี้หวยออกแล้ว ไม่ถูกหวยกับใคร แต่ฉันถูกใจสิ่งนี้ วันนี้จะมากินมะกอกสดๆ ลูกไหนดี อย่างเงี้ยแหละ เด็ดกินจากต้นเลย วันนั้นเราลองกินโดยที่แบบว่าไม่ต้องปอกเปลือกดู ก็อร่อยดีนะ อันนี้ปอกนิดๆ สูตรเดิม พริกเกลือกะปิ มณีนินหนูอย่าทำกล้องเจ๊หลุดนะ นั่งอยู่หลังกล้อง <laughs> แก่มากเลยอะ ไหลไม่อยากกินเยอะกะปิมันเค็ม กินวันละลูกสองลูก เมื่อวานกินมาสองลูก สงสัยจะจิ้มกะปิเยอะไปหน่อย ตาบวมละ แกจัดนะเป็นเสี้ยนละ วันนี้ตระกูลปันทุยากรก็ถูกหวยกัน 26วันที่อาม่าเสีย ถ้าออกงวดแรกนะ ถูกกันทุกคนเลย <laughs> เพราะซื้อเรามาแบ่งกัน วันนี้ไม่ซื้อ วันนี้ซื้อ 16 24เฮียก็ซื้อแต่3ตัว เลยไม่ถูกไม่ได้ตังค์กับเขาเลย นี่มีรสเปรี้ยว เปรี้ยวมัน มาละแม่มณีนินมาละ <laughs> นอนอยู่ตรงนั้นเหรอ มันไม่ทิ้งนะ กัดหัวกัดท้ายเลยอีกสองคำ เยี่ยม เยี่ยม รุ่นต่อไป รุ่นต่อไป กำลังออกไล่ระดับไปเรื่อยๆ นะเห็นไหม อันนี้เล็กกว่าหน่อยนึง อันนี้ก็โตขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่ก็โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ส่วนพวงนี้ก็ค่อยๆทยอยเก็บกินไปได้เรื่อยๆ กว่านี้จะกินหมดอ่ะพวกนี้ก็โตขึ้นมาแทนละ ต้องใช้เวลานานหน่อย แต่น่าจะเก็บกินได้ตลอดอ่ะ ดกจริงๆ โอเค บ๊ายบาย รดน้ำต้นไม้ก่อน มณีนิน มณีนินเนี่ยจะหาว่าฉันเมคเนี่ยมณีนินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมณีนิน อ่ะโชว์ก้น เจ๊ห่วงแต่ว่าหนูหรือกระรอกจะมายุ่งกับมะกอกเจ๊สรุปแล้วมณีนินเนี่ยยุ่งเยอะที่สุดเลยดู ไปละโอเคบ๊ายบาย